อัปเดตสภาพอากาศค่ำของวันที่ 3 ธันวาคม 2568 บริเวณประเทศไทยมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจนถึงปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมและจะเริ่มมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยในวันที่ 4-6 ธันวาคม จับตาช่วงประมาณวันที่ 7 ธันวาคมเป็นต้นไปพายุที่ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกโดยจะเกิดฝนฟ้าคะนองก่อนที่จะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ติดตามอัปเดตสภาพอากาศของประเทศไทยในวันที่ 3 ธันวาคม 2568 พายุโคโตะได้สลายตัวแล้วมีความชื้นที่พัดจากบริเวณทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมที่เวียดนามกัมพูชาสปป.ลาวประเทศไทยโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ระหว่างวันที่ 4-6 ธันวาคมจะมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจนถึงปานกลางปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ 7 ธันวาคมเป็นต้นไปจะมีพายุลูกใหม่ที่ก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์พายุจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางและคาดว่าจะเคลื่อนเลียบชายฝั่งประเทศเวียดนามเหนี่ยวนำเอามวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจนถึงปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยจับตาในช่วงวันที่ 11 ไปจนถึง 13 ธันวาคมมวลอากาศเย็นกำลังแรงจะแผ่ลงมาปกคลุมระยะแรกจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกหลังจากนั้นอากาศจะหนาวจัดบริเวณภาคใต้จะกลับมามีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมและมีฝนเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 14 ไปจนถึง 17 ธันวาคม ระหว่างวันที่ 3 ไปจนถึง 9 ธันวาคมสภาพอากาศของประเทศไทยจะมีการแปรปรวนตอนบนของไทยมีอากาศหนาวเย็นตอนล่างอาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นสัปดาห์นี้มีฝนเกิดขึ้นบางแห่งโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ให้เฝ้าระวังพืชผลทางการเกษตรอาจได้รับผลกระทบจากฝนตกหลังจากนั้นมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมระยะนี้ฝุ่นละอองหมอกควันเริ่มมีการสะสมอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างมากโดยเฉพาะในเขตเมืองการระบายของฝุ่นละอองหมอกควันเป็นไปได้ยากเพราะอากาศจมตัวลมพัดค่อนข้างอ่อนขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ติดตามลักษณะอากาศของประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 4 ไปจนถึงประมาณวันที่ 6 ธันวาคม ปริมาณฝนที่ภาคใต้จะเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง แต่จะไม่หนักเท่ากับในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนค่ะ จะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยในบางพื้นที่บริเวณภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง ประเทศไทยตอนบนมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นในช่วงวันที่ 4-6 ธันวาคม เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน และมีลมฝ่ายตะวันออกหอบนำความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้เข้าปกคลุม ประกอบกับพายุที่อ่อนกำลังลง พายุโคโตะ ซึ่งนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยด้วย ฝนจะตกได้เพียงเล็กน้อย บริเวณตอนบนของไทย แต่จะทำให้พืชผลทางการเกษตรได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนล่างอาจมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ช่วงระหว่างวันที่ 7 ไปจนถึง 9 ธันวาคม ประเทศไทยจะมีอุณหภูมิลดลง จะมีลมพัดแรงจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนระลอกใหม่ จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ส่วนภาคใต้ ปริมาณฝนจะลดลงหากมีฝนเกิดขึ้นบริเวณตอนบนของไทย และมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมที่ทะเลจีนใต้ อากาศจะแห้งจมตัว มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะกลับมาพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้กำลังแรงขึ้นหลังวันที่ 9 ธันวาคมเป็นต้นไป คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นค่ะ ในช่วงวันที่ 4-6 ธันวาคม ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก อาจมีฝนกันเล็กน้อย ส่วนภาคใต้จะกลับมามีฝนตกหนักบางแห่งได้ ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคมีดังต่อไปนี้ค่ะ บริเวณภาคเหนืออากาศจะเย็นจนถึงหนาวมีหมอกบางในช่วงเช้า และอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 14-20 องศาเซลเซียส สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 28-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 5-15 องศาเซลเซียส ซึ่งลมฝ่ายตะวันออกจะพัดเข้าปกคลุมที่ภาคเหนือด้วยความเร็วประมาณ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นมากที่สุด อุณหภูมิในค่ำคืนวันนี้จนถึงพรุ่งนี้ 14 องศาเซลเซียสจะอยู่ที่เชียงราย ช่วงกลางวันยังมีอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศอบอุ่นประมาณ 28 องศาเซลเซียส และพื้นที่ถัดไปอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน 15 องศาเซลเซียส ส่วนจังหวัดอื่นๆ ได้แก่เชียงใหม่ น่าน ลำปาง จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ 16 องศาเซลเซียสในช่วงเช้า ที่เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร ตาก และพิษณุโลก เกณฑ์อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 18-20 องศาเซลเซียสในช่วงเช้าค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศจะเย็นอุณหภูมิจะลดลงได้อีก 1-2 องศาเซลเซียส เกิดลมพัดแรงในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป อุณหภูมิจะลดลงในวันพรุ่งนี้อยู่ที่ประมาณ 17-22 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 18-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะเป็นอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 10-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เริ่มพัดกำลังแรง โดยปกติแล้วจะมีความเร็วของลมประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวันพรุ่งนี้เริ่มเพิ่มขึ้น คาดว่าอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นคือจังหวัดเลยนครพนมประมาณ 17 องศาเซลเซียสพรุ่งนี้ช่วงเช้าค่ะ ส่วนขอนแก่นจะอยู่ที่ประมาณ 19 องศาเซลเซียส ที่มหาสารคามนครราชสีมาและอุบลราชธานีอุณหภูมิช่วงเช้าเย็นสบายอยู่ที่ 21-22 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศจะเย็นมีหมอกบางในช่วงเช้าพรุ่งนี้ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 19-22 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิต่ำสุดภาคกลางคือจังหวัดลพบุรีต่ำสุดคือ 19 องศาเซลเซียสส่วนนครสวรรค์กาญจนบุรีอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 20 องศาเซลเซียสและพื้นที่อื่นๆได้แก่อุทัยธานีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 21-22 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นมีหมอกบางในช่วงเช้าโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 31-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรภาคตะวันออกอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นสบายเกือบทุกจังหวัดค่ะอุณหภูมิต่ำสุดที่จังหวัดสระแก้วประมาณ 22 องศาเซลเซียสส่วนจังหวัดอื่นๆคือปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 23 องศาเซลเซียสจังหวัดระยองชลบุรีอุณหภูมิค่อนข้างอบอุ่นค่ะในเขตเมืองอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-25 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนของภาคอากาศเย็นเกิดหมอกในช่วงเช้าเป็นหมอกบางๆส่วนตอนล่างของภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อยเป็นฝนโปรยอุณหภูมิช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ต่ำสุดประมาณ 20-24 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็วอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงเพียง 1 เมตรค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอากาศเย็นสบายคือจังหวัดเพชรบุรี 20 องศาเซลเซียสส่วนจังหวัดอื่นๆเช่นสุราษฎร์ธานีประจวบคีรีขันธ์ประมาณ 21-22 องศาเซลเซียสภาคใต้ตอนบนอากาศจะเย็นกว่าภาคใต้ตอนล่างยะลาสงขลานราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 23-24 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันช่วงเช้าอากาศเย็นมีเมฆบางส่วนไม่ปรากฏกลุ่มฝนอุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 21-23 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกบางในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัปเดตลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไป 750 เมตร ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเหนี่ยวนำเอาความหนาวเย็นและความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ระยะนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ช่วง 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดแรงผ่านบริเวณทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ ยโสธร บุรีรัมย์ นครราชสีมา ค่ำวันนี้จะมีลมพัดแรงประกอบกับความชื้นจะถูกเหนี่ยวนำเข้ามาปกคลุมด้วย ส่วนภาคกลาง จังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง เริ่มมีลมพัดแรง ภาคตะวันออก จังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด เริ่มมีลมพัดแรงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดจากแผ่นดินลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกส่วนภาคใต้ ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดปกคลุมที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ตอนบนจึงมีอากาศแห้งจมตัว ส่วนตอนล่างของภาคใต้ เริ่มมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมเพราะพายุโคโตะได้สลายตัวแล้ว ลมตะวันออกเฉียงเหนือได้นำพาความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกผ่านทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมที่เวียดนาม สปป.ลาว ประเทศไทย ระยะนี้ในวันที่ 4 ไปจนถึงประมาณวันที่ 6 ธันวาคม มีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ ประกอบกับมีลมฝ่ายตะวันออกหอบนำความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โอกาสเกิดฝนจึงมีในช่วงวันที่ 4 ถึง 6 ธันวาคม แต่เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ จับตาพายุลูกใหม่ในวันที่ 4 ธันวาคมยังคงเคลื่อนตัวอย่างช้าๆอยู่ใกล้กับแนวชายฝั่งประเทศฟิลิปปินส์ตอนใต้ คาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ช่วงประมาณวันที่ 8 ธันวาคมเป็นต้นไป เหนี่ยวนำอมวลอากาศเย็นหรือลิ่มความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปกคลุมที่เวียดนามทะเลจีนใต้ เมื่อลมพัดทวนเข็มนาฬิกาคือพายุเหนี่ยวนำเอาความหนาวเย็นลงมาปกคลุม ความชื้นที่ได้จากพายุนั้นจะถูกกร่อนและลดลง เนื่องจากอากาศหนาวเย็นเป็นอากาศแห้งอากาศหนักจมตัว โอกาสเกิดฝนจึงมีน้อย โอกาสเกิดฝนได้ในช่วงวันที่ 4-6 ธันวาคมจะมีฝนปล่อยได้เท่านั้นค่ะ ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ระยะนี้ยังไม่มีภาคใดที่มีฝนตกหนักมาก ตั้งแต่วันที่ 4-6 ธันวาคมเป็นฝนปล่อยได้เท่านั้นค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรงจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยในวันที่ 4 เป็นวันแรก ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นลง โดยเฉพาะที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย มีโอกาสอากาศเย็นและอุณหภูมิลดลง ช่วงวันที่ 4-6 ธันวาคม ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว ที่บึงกาฬนครพนมสกลนครหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูและจังหวัดเลยส่วนตอนล่างนั้นจะมีความชื้นพัดเข้ามาสะสมและปกคลุมจะทำให้เกิดฝนปล่อยอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาชัยภูมิเตรียมรับมือ 4-6 ธันวาคม ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างอ่อนแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงวันที่ 4-6 ธันวาคมพายุฝนฟ้าคะนองจึงเกิดขึ้นทั้งภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามปทุมธานีนนทบุรีภาคตะวันออกปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีภาคตะวันออกเฉียงเหนือบุรีรัมย์นครราชสีมาฝนจะเกิดขึ้นในวันที่ 5 ช่วงเช้าส่วนภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะกลับมาพัดแรงปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนบนหัวหินประจวบคีรีขันธ์ปราณบุรี300ยอดอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานปะทิวชุมพรทั้งประจวบคีรีขันธ์และชุมพรตอนบนจะมีฝนเกิดขึ้นค่ะ วันที่ 5 ธันวาคมปริมาณฝนบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนปล่อยตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชส่วนพัทลุงสงขลาจะมีฝนปล่อยและตกหนักบางแห่งช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 5 ธันวาคมฝนเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลในวันที่ 5 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำนอกจากจะตกภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแล้วฝนจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันด้วยค่ะปริมาณฝนที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 4-6 ธันวาคมเป็นฝนเล็กน้อยฝนสะสมได้เพียงบางเบาวันที่ 7 ธันวาคมมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมจากการเหนี่ยวนำของพายุลูกใหม่เหนืออีสานกลางตะวันออกจะกลับมามีอากาศหนาวเย็นเพราะพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากโคโตะอ่อนกำลังลงพายุลูกใหม่ในวันที่ 10 จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามส่งผลกระทบให้สปป.ลาวเวียดนามกัมพูชาภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์จะมีฝนกลับมาอีกครั้งช่วงประมาณวันที่ 11 ธันวาคมจนถึงประมาณวันที่ 15 ธันวาคมค่ะขอให้พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยอากาศค่อนข้างแปรปรวนค่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ